ไม่มีพื้นฐานฝึกสักมาก่อนเลย อยากจะเริ่มฝึกสักด้วยตัวเอง มิมจะบอกว่าถ้าเราจะเริ่มต้นฝึกสักด้วยตัวเองอ่ะได้ไหมมันได้นะทุกคนไม่ต้องมีคำถามว่าเฮ้ยแล้วถ้าเราฝึกสักเองมันจะได้ไหมมันจะเป็นได้จริงๆไหมมันจะอะไรอย่างเงี้ยคือทุกอย่างมันเป็นไปได้หมดนะถ้าเราไม่มีพื้นฐานมาก่อนเลย อยากจะเริ่มต้นฝึกสักด้วยตัวเอง เริ่มเลยทำเลยฝึกเลย ไม่ต้องมานั่งคิดมาก ไม่ต้องมานั่งแบบคิดอะไรให้มันยุ่งยากปวดหัว ลงมือทำเลย และเราก็จะเจอปัญหาระหว่างทางเว้ยพอตอนที่เราทำครั้งที่ 1 ครั้งที่ 2 ครั้งที่ 3 เราก็จะเจอปัญหาไปเรื่อยๆนั่นแหละมันจะไม่หยุดหรอกปัญหามันจะไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆต่อให้วันเนี้ยคุณจะไปถามคนที่เขาสักมาแล้ว 5 ปี 10 ปีอ่ะเขาก็ยังมีปัญหาอยู่ดีทุกคนทุก step จะมีปัญหาทั้งนั้นฉะนั้นลงมือทำเลย แต่ถ้าคุณไม่อยากเสียเวลางมทางเอง ไม่อยากจะมานั่งเดาว่าเฮ้ยอันนี้มันจะต้องทำยังไงจับเครื่องเริ่มยังไงเดินเส้นทำไมไม่ติดทำไมลงเงาไม่เนียน ลงเงาเราจะต้องใช้กี่ layer กี่ระดับพอตอนที่ผิวมันแหกแล้วเราต้องแก้ยังไง แล้ววิธีการแก้ยังไงก่อนที่ผิวมันจะแหกทำยังไงไม่ให้ผิวมันแหกต่างๆ ลงสีแต่ละ layer เราจะต้องลงยังไง ถ้าใครไม่อยากมานั่งงมทางเอง อะไรเรื่องพวกนี้นะก็ @IAMMIM แล้วก็แจ้งแอดมินว่าสนใจเรียนสักนะมิมมีคอร์สออนไลน์สำหรับมือใหม่จากศูนย์ไม่ต้องมีพื้นฐาน ไม่ต้องงมทางเอง เสียเวลา